วันนี้นะคะ คุณครูปนาก็จะมาดูค่ะ น้องๆจาก มหาลัยราชภัฏเลยนะคะเรียนรู้ค่ะ กระเจี๊ยบนะคะอันนี้เป็นกระเจี๊ยบที่ขออภัยลูก <laughs> เป็นกระเจี๊ยบที่นักเรียนโรงเรียนบ้านปนพุแกะไว้สำหรับพี่โดยเฉพาะนะคะ ตอนนี้พี่ๆก็มา ดูนะคะในเรื่องของ สิ่งแปลกปลอม เช่น ดอกหญ้าใบไม้ที่ติดมากับกระเจี๊ยบ ก่อนที่จะไปต้มสดๆให้น้องๆกินนะคะ รวมทั้งพี่น้องๆนะคะ นักศึกษาจากราชภัฏเลยก็จะได้ ริมรองนะคะน้ำกระเจี๊ยบเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการชิมกระเจี๊ยบสดนะคะ ของน้องๆจากมหาลัยราชภัฏเลยกันค่ะ ลองพูดเลยค่ะอันนี้กำลังชิมกระเจี๊ยบสดค่ะกระเจี๊ยบสดกระเจี๊ยบสดเอาตรงไหนมาทานคะลูกเอาตรงไหนมาทาน เอากลีบดอกกระเจี๊ยบนะคะ เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มค่ะ ไม่ได้เอาเม็ดมาทานนะคะลองชิมค่ะลองชิม เป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยรสชาติยังไงคะ
เปรี้ยวๆค่ะ
เปรี้ยวๆนะเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดค่ะน้ำจิ้มสูตรเด็ดคุณครูปนา เต็มกระปุกค่ะเหลืออยู่แค่นี้แหละค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เย็นนี้ว่าใครจะเข้าห้องน้ำก่อนกัน เอาปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยกระเจี๊ยบเป็นยาค่ะลูก
อร่อยมากค่ะ
นอกจากจะเป็น น้ำกระเจี๊ยบที่อร่อยแล้วยังช่วยลดในเรื่องของน้ำตาลในเลือดหรือเบาหวานได้นะคะ เพราะนั้นใครเป็นเบาหวานจะ ใช้กระเจี๊ยบนะคะ ทานน้ำกระเจี๊ยบ หรือทานกระเจี๊ยบสดก็จะช่วยลดน้ำตาลค่ะ ขอบคุณค่ะ